ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูภาพเหตุการณ์ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดของสภ.หาดใหญ่หรือว่าชุดตะวันและชุดปราบปรามการโจรกรรมรถของสภ.หาดใหญ่เข้าจับกุม2พี่น้องผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์ตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทลุงเมื่อคืนนี้นะครับที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งแถวท่าเคียนชานเมืองหาดใหญ่เขตนี้บู้เลยครับคนร้ายพุ่งทะลุกระจกหน้าต่างหนีบาดเจ็บและก็ตำรวจก็บาดเจ็บด้วยนะครับไปดูภาพตอนเข้าจับกุมกันก่อนครับแล้วก็มาฟังบทสรุปในตอนท้าย Action.
ต้องปิดหน้าปิดหลังเลยลงห้องนี้
มัน
ห้องนี้ 11อ่ะ
เดี๋ยวลงไปวุดลงนี่ก่อนที่ไหนลง
ลงสักคน
สักคนก่อนวุดเทเคาน์เตอร์เพื่อหวาน
ไป
กำลัง
เวียดเลยสิ
อีแบงค์ไอ้แบงค์
แบงค์ ณัฐพงษ์คือสุวรรณไหมน้อง น้อง เราถูกจับนะเรามีไม่จับนะ โอเคน้อง ฟังพี่ เราเชื่ออะไรน้องเชื่ออะไรนะน้อง
เมกับเม
ฮะเมกเชื่อจริงได้น้อง
ชุบใจอยู่เพื่อครับ
ชูประชัยชูเพือก เกิดอะไรขึ้นน้องเกิดอะไรขึ้นบอกผีนี่นี่ นี่
วิ่ง
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นนี่เกิดอะไรขึ้น
วิ่งจนนี่ครับ
วิ่งชนอะไรน้อง
วิ่งจนนี่ครับ
วิ่งชนอะไรนี่ <laughs> ปล่อยอะไรน้องทำไมถึงวิ่ง
นี่ครับตรงนี้
นี่
เอาขึ้นกันนี่
ถึงเมื่อกี้มีปืนอะไรไหม มียาไหมยัง
ยาไม่มี
มียาไหมน้อง
ไม่มีครับ
มียาไหมเดินไปปะ
ไม่เอาขึ้นรถ
ไป
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ
เลือดพี่
ไม่
โอเค
ไปประกอบขึ้นไปประกอบ
โอเค ได้ ตัวทับที่เหลือเทว่าเราไปหัดจานก่อนเหลือเท่าไหร่เหลือกี่เครื่อง
ไม่ได้
เอาไปไหนมาแล้วน้อง
อยู่ไหนใช่ครับ
ขายมาแล้วเหรอ นี่พี่ โอเค พาลงมาเลย โอเค เอาลงมาเลยน้อง โอเคเมฆข้ามไปเลยน้องไปน้อง น้องสุดช่วยจ่ายช็อตโทรศัพท์กันนะ ปึ๊ดด้วยครับ โอเคน้อง โอเคเอาเนาะ อันนี้ ในเมื่อกี้น้องไอ้โดดไหนโดดไหนนี่ดังไหน
ไป
ไหนเสียปีอะไรที่
โดดตรงไหน
โอ้จอกแตกเลยเหรอ จอกแตกนะ โอเคนี่ว่าจอกแตกเนาะ ตัวใหญ่
เดี๋ยวรถมันจอดอยู่ในป่า
โอเคเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว ใจเย็นแป๊บนึง โอ้โห นี่ กระจกนี่เกิดจากเศษอะไรน้อง เราโดดใช่ไหมโอเค ได้รับบาดเจ็บจากกระจกกันนะสีแค่นั้นเปลี่ยนสีแค่เดี๋ยวอะไรใช่ไหม ใช่ไหมน้อง โอเคอ่ะโอเคอ่ะ ไปนั่งรอบนู้นเลย
บัตรเหมือนกัน
โอเคผู้กองบ้านกันเนอะไอ้ยา
เล่นไหมเราเล่นไหมเราเล่นใช่ไหม
โอ้ยผู้กองบ้านนี่เลย โอ้ยผู้กองอ๋อนั่นไปก่อนนั่นไปก่อน โอเคเนาะไปจอดไปนั่งนู้นไป กระจกนี้มันไม่ใช่กระจกไอ้นู้นไงโอเคโอเค
หน้าต่างนี้เลย
ไม่ใช่เลยเตียปัตตาลุงเราก่อเหตุไร
ปัตตาลุงก่อนหน้านี้
ไปทำได้มั้ย หัดด่านตัวทับช่องด่านถูกไหมโอเค เรามีไม้จับของปัตตาลุงเรานะโอเคไหมน้องโอเคนะ ตัวทับได้กี่เครื่องวันนั้นตอบปีดิ เอาน้องนี้หันมาทางปีก่อนน้องมีแป๊บนึงตัวทับได้กี่เครื่องที่ปัตตาลุง จำไม่ได้น้องโอเค
รอบเล็กนี่ ผม เขาก็เอาไว้ที่นี่
เราไปกับใคร ไปกับแบงค์ไหม ไปทุกคนแบงค์ตรงไหมน้องแบงค์ใช่ไหมน้องเราไปด้วยกันใช่ไหม เราเป็นพี่น้องกันไหมเป็นพี่น้องกันใครพี่ใครน้อง
ผมน้อง
พี่เหรอนี่น้องเหรอพอเดียวเมเดียวกันเหรอ อ๋อนี่พี่น้องเมเดียวกันเลยเหรอ อ๋อโอเค
สำหรับผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมทั้งสองคนนะครับเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันครับคนพี่ชื่อนายนันทพงศ์อายุ 20 ปีคนน้องชื่อนายสุภชัยอายุ 17 ปีที่พุ่งทะลุกระจกนี้ครับทั้งสองคนเป็นชาวจังหวัดพัทลุงและเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุงัดแงะร้านโทรศัพท์มือถือที่จังหวัดพัทลุง2แห่งได้ไป 70 เครื่องและก็หนีมาหาดใหญ่ครับแม่พอเข้าเขตหาดใหญ่สาบเสือสาบโจรมันแรงครับไปแตะจมูกชุดตะวันก็เลยต้องจบแบบนี้แหละครับจริงๆเกือบจะรวบตัวได้ตั้งแต่คืนก่อนแล้วครับตอนที่ไปเข้าค้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านบางแฟบตำบลควนลังนะครับแต่ตอนนั้นพบเพียงนายสุภชัยคนน้องแต่ก็วิ่งลงคลองว่ายน้ำหนีไปได้ครับแล้วก็ไปชิงรถชาวบ้านหนีเจ้าของไล่ตามไปชนเกาะกลางถนนแต่ดิ้นหลุดหนีไปได้รอบ2แล้วไปชิงรถชาวบ้านอีกคันครับหนีรอดไปได้ครับแต่อย่างว่าครับสาบเสือสาบโจรมันแรงจริงๆครับตำรวจเขาตามล่าหาเบาะแสจนรู้ว่ามาเปิดรีสอร์ทพักกันอยู่แต่ก็พยายามพุ่งทะลุกระจกจนแตกครับจนมีสภาพอย่างที่เห็นนั่นแหละครับแต่รอบที่3ไปไม่รอดครับถูกเจ้าหน้าที่รวบตัวได้ทั้งสองคนส่วนตำรวจที่บาดเจ็บนะครับคือร้อยตำรวจเอกพิชเยศรองเมืองรองสารวัตรสืบสวนสภ.หาดใหญ่หัวหน้าชุดตะวันครับถูกกระจกบาดที่นิ้วตอนตามไปจับนะครับกู้ภัยมาช่วยทำแผลลุยต่อได้เลยครับ
ต้นแขนด้านขวา ต้นแขนด้านขวาประมาณ 4-5 ซม เป็นแผลลึก